สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะกะมาพบมาเจอมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันนะคะช่วงเวลาดึกๆเนาะ เป็นเย็นของวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของปู่ซุ่มเงียบในส่วนแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ บนอย่างเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ของปู่ซุ่มเงียบมาฝากค่ะ จังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ FC เข้ามาแล้วกะฝากนำแน่นะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ ได้ให้กำลังใจเซียนส่องนะคะ และก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการขอบคุณนะคะ เจ้าของแนวทาง เจ้าของตัวเลขก็คือปู่ซุ่มเงียบนะคะ ที่ได้เอาแนวทางดีๆ มาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆค่ะ เว้าถึงนะคะ ปกติแล้วนะคะ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะ ถ้าเป็นในส่วนรัฐบาลไทยนะคะ เซียนส่องจะโทรสัมภาษณ์ปู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ แต่บัดนี้บังเอิญว่านะคะ ได้สัมภาษณ์ปู่ไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนั้นนะคะ เป็นในส่วนล่างอย่างเดียว เซียนส่องก็ลืมข่าวนะคะ จนว่าฮอดมื้อสุดท้าย จนว่าฮอดวันที่ 15 เบิ่งในกระดาษเบิ่งหยังเบิ่งแล้ว เอ้า ชุดบนปู่อยู่ไสซั้นดอก บาดทีนี้มาเบิ่งแล้วนะคะ เวลาถ้าสิโทรหาปู่กะ 4-5 โมงแลง ทุ่มหนึ่งแล้วจังซี้นะ เซียนส่องก็เลยรู้สึกว่ามันบ่ค่อยสมควรปานใดนะคะ น่าจะไม่เหมาะที่จะโทรไปรบกวนปู่เนาะ ปู่อาจสิแบบว่าจำวัดแล้วนะคะ หรือว่าเฮ็ดวัตร ทำวัตรเย็นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าปู่ส่งแนวทางมาให้ทางไลน์แล้ว หนูก็เลยจะขอเอาตัวเลขนะคะ มาพูดมาถ่ายทอดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันก่อน แล้วมื้ออื่นเช้านะคะ หนูจะโทรสัมภาษณ์โค้งสุดท้าย ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของปู่อีกครั้งหนึ่ง บางเทื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าได้สัมภาษณ์เช้าวันหวยออกเนาะ บางเทื่อปู่จะมีนิมิตฝันในคืนนี้ คุณพ่อคุณแม่ คืนวันที่ 15 เนี่ย คืนก่อนวันหวยออกเนี่ย ปู่จะนิมิตค่อนข้างที่จะแม่นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ โอเคนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยโทรสัมภาษณ์ ค่อยโทรย้ำอีกรอบนึงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเสียงปู่ในมื้ออื่นเช้าแล้วกัน วันนี้เอาตัวเลขนะคะ ไปลองพิจารณาดูก่อน ถ้าเกิดว่ามื้ออื่นนี่เซียนส่องสัมภาษณ์จ้า คุณพ่อคุณแม่ก็จะหยิบจับบ่ทันจังซี้นะ ก็เลยอ่ะ เบิ่งในคลิปนี้ก่อนละกันเนาะ เว้าถึงแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ นำเสนอมาแล้วรอบนึงก็คือเป็นในส่วนล่างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะโชว์ให้เบิ่งก่อนละกันเนาะ หามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนอาจจะบ่ได้เห็นคลิปนั่นนะคะ คลิปเลขล่างนะคะ ปู่ฟันมานะคะ ต่องวดนะคะ ปล่อยชุดล่างมาก่อน ให้ FC นะคะ ไปพิจารณานะคะ ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ก่อนว่าซั่นปู่ว่า ล่างเด่นไปที่9 รอง 0 ว่าสั่น จับคู่มา4คู่4หางแขนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ มี29 03 59 และก็05ในมือนั่นนะคะต่องวดนะคะ ปู่เน้นหนักไปเลยนะคะ อัดได้อัดหนักๆ2หางนี้ว่าสั่น29กับ59คือแห้งมักแห้งว่าสั่นส่วนตัวปู่ว่า แล้วบัดนี้ในมือนั้นนะคะเฮาก็ได้แนวทางตัวเลขเนาะในส่วนเลขไม่มาด้วยกันนะคะก็คือจุดไข่แม็กนะคะก็คือที่เด็ดของปู่ซุ่มเงียบนี่ละเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ก็คือ3773 3จะไม่มากับ7 7จะไม่มากับ3ว่าสั่น3สามารถมาได้แต่สิบ่มากับ7 7สามารถมาได้แต่สิบ่มากับ3เนาะอันนี้คือชุดต่องวดเอามาทวนให้กันเบิ่งนะคะบาทที่นี้มื้อนี้นะคะคลิปนี้นะคะทีเด็ดนะคะที่เซียนส่องอยากเอามานำเสนอก็คือยังไม่ดูยังไม่เห็นยังไม่ได้นำเสนอก็คือในส่วนชุดบนค่ะคุณพ่อคุณแม่บนอย่างเดียวรัฐบาลไทยของปู่618ซุ่มเงียบค่ะเตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะเซียนส่องอ่านให้ฟังบอหรือว่าสีคุณพ่อคุณแม่จะเบิ่งไปพร้อมจดไปพร้อมนะคะเดี๋ยวหนูขออ่านให้ฟังก่อนละกันเนาะเตรียมสมุดปากกาได้เลยนะคะสำหรับผู้ใดอยากจดตามเนาะในส่วนแนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะรัฐบาลไทย16กุมภาพันธ์2568ค่ะชุดนี้นะคะบนอย่างเดียวค่ะเลขบนงวดนี้นะคะปู่ซุ่มเงียบบอกว่าเด่นวิ่งนะคะไผจะไปเมื่อยไปแล่นไปลูดยังก็ว่ากันไปนะคะคำนวณออกมาแล้วเด่นแห้งคือเลข4โตล่องคือเลข7นะคะเด่น4รอง7ค่ะจับ3โตมาให้นี่1 2 3 4 8หางคุณพ่อคุณแม่เอาชุดเต็มไปเลยนะคะคิดว่าในงวดนี้นะคะปู่ซุ่มเงียบน่าจะให้แตก3โตก็ว่าได้เนาะปกติปู่จะไม่ได้จับเลข3โตมามากขนาดนี้เนาะนะบอกมา <laughs> คำว่าแรกมาเซียนส่องก็ตัดดังในบัดนี้เอาโชว์ตัวเลขเลยเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะสับสนนี่ค่ะแนวทางชุดบนนะคะของปู่ซุ่มเงียบ3ตัว8หางในงวดนี้นะคะปู่จับมาให้กับมีเลข674 694 677 697 274 294 277แล้วก็297ค่ะไหมา8หางนะคะแต่กับมีโตเน้นมาอยู่นะคะปู่ซุ่มเงียบเพิ่นเน้นนักไปที่เลข274แล้วก็294ค่ะในส่วนเลข3ตัวบนเนาะบาทที่นี้2ตัวบนบาทที่นี้จับมาให้4หางแขนๆนะคะ 74 77 94 97 ค่ะ ให้มาสี่หางนะคะ และก็มีเน้นหนักมาให้อีกสองหางด้วยกันเนาะ ปู่เพิ่นเน้นไปที่เลข 74 แล้วก็ 94 ค่ะ เน้นหนักบนว่าซั่นสองหางนี่ เอาคุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้ออื่นกะสิได้ตัดสินแล้วละนะคะ แต่ว่ากะพุ้นละ 4 โมงแลงนะคะ กะตัดสินกันนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด สิถืกหรือสิบ่ถืกนะคะ ก็จะได้รู้กัน ตอนนี้นะคะ กะเอาแนวทางไปพิจารณาก่อนเนาะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ชุดนี้บนอย่างเดียวเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ สิเอาลงแล้วดิ บาดที่นี่เอากระดาษลงแล้วดิ คุณพ่อคุณแม่ เป็นหยังน่ะบ่ ปวดแขนสันตัว <laughs> ยกโดนปวดแขนสันตัวบาดที่นี่ เอาตัวเลขเอากระดาษลงก่อนหั้นแหล้วบาดนี้ แล้วค่อยมานั่งคุยกันตัวเฮานะ คุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นตาคือบ่ 4 กับ 7 เป็นตามาบน คือจั่งปู่ซุ่มเงียบเพิ่นคำนวณได้บ่สันดี เซียนส่องว่า เอ้ย แฮ่งใกล้มื้อแฮ่งใกล้เวลาเข้ามานี่เป็นคิดยากโลดดีเนาะเฮาน่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดดีนะคะ เป็นตาถืกหวยอยู่ดีงวดนี้ เซียนส่องว่า เฮ็ดบุญมาแล้วต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแหม มันต้องมีจักอย่างล่ะแหม แต่ตอนนี้นะบ่ ถ้าถามเซียนส่องนะคะ เซียนส่องมักเลข 1 กับมักเลข 4 อยู่ คิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ บ่บนกับล่างนี่ล่ะ 1 กับ 4 ต้องมานะคะ คือสิจับคู่มานำกันก็บ่จัก หรือสิเป็นจั่งใดดี โอ้ เอา เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิไปลองฝันเบิ่งก่อนนะคะ สิขออำนวย บ่แม่นขออำนวยซั่นดอก ขอคุณศรีพระรัตนตรัย <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ถ้ามีดวงเพิ่นก็สิมาบอกโลดดอก ถ้าบ่มีดวงเพิ่นก็สิมาหา สมมุติฝันก็คือสิบ่ถืกดอก คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ มื้อนี้กะจั่งใดกะ ผู้ใดที่เอาเลขใดไปเสี่ยงแล้วฝันดีก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่ พรุ่งนี้เช้านะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เช้าวันหวยออกที่เด็ดของเฮาเลย อันดับแรกคือ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ จับตามองให้ดีๆนะคะ โค้งสุดท้ายฟันธงให้คือเช้าวันหวยออก ถ้าเกิดมีสถานการณ์จริง หรือว่ารถพามา หรืออีหยังหั้นล่ะ ต้องฟังพ่อเว้าให้ในคลิปนะคะ มื้ออื่นเช้านะคะ สิโทรสัมภาษณ์พ่อ แล้วก็เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ของปู่ซุ่มเงียบนำอีกนะคะ สัมภาษณ์ปู่เผื่อปู่มีที่ดีที่เด็ดนะคะ มาให้เฮาเช้าวันหวยออกเนาะ มีที่เด็ดอีกก็คือปู่ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็มี วันหวยออกนะมันสิมักมีอันนี้ตัวคุณพ่อคุณแม่ สายด่วนวงในลับวงในมานี่ยามมื้อเช้าวันหวยออกนี่มาดีดีนะคะ เพราะฉะนั้นมื้ออื่นก็บ่แม่นว่าสิไปเก็งเลขจนบ่เบิ่งเซียนส่องนะคะ ต้องติดตามไว้ให้ดีๆนะคะ ก่อนเที่ยงสิพยายามเฮ็ดแนวทางเอาคลิปดีๆนะคะ มาลงให้เบิ่งเนาะ จังใดก็ฝากติดตามไว้มื้ออื่นเช้านะคะ และก็คลิปนี้นะคะ ฝากแนวทางของปู่ซุ่มเงียบไปลองพิจารณา มักกะจัดขัดกะผ่านคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิป ฝากสิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครีมหน้าสวยหน้าใสของเรานั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สิบอกว่าเป็นครีมรักษาฝ้าก็ดีนะคะ ครีมหน้าขาวก็ได้นะคะ ครีมรักษากระ ครีมเฮ็ดหน้าชุ่มชื่น เฮ็ดหน้าเด็กก็ได้นะคะ หน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ มีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ สนใจครีมติดต่อ 0940292674 ถ้ามีไลน์ แอดไลน์มาแฮงง่ายแฮงดีค่ะ สิได้บ่ต้องเสียค่าโทรนะคะ กดเบอร์นี้ลงไปเลย เพิ่มเพื่อนจาก ID ก็ได้ หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ กรอกเบอร์นี้ลงไปค้นหาปุ๊บ ชื่อไลน์สิขึ้นว่า บุญนำโชค 3 ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทไว้ด้วยว่าสนใจครีมนะคะ คนที่เขาไปตอบก็เป็นเซียนส่องเองนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องเขาไปส่งรายละเอียดให้เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าถ้ามีทีดีทีเด็ดนะคะ เซียนส่องจะรีบมานำเสนอนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ